ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่มางานอุปสมบทนายณัฐชัยโกรัมหรือว่านาคกรนั่นเองนะฮะ วันนี้ได้บวชทดแทนพระคุณ บิดามารดานะพ่อทิมแม่น้อยนะ ช่วงนี้อยู่ในเบรกแรกกับผมดีเจแบงค์เดี๋ยวเบรกแรกขอ เซิร์งๆกันหน่อย
ดี เจ แบงค์ Remix.
เพลงแรกขอเอาตามธรรมเนียมนะ
ละงามตาควันแก้
ทศพลทศพลหน่อย
วราวแล้ว
มอบเพื่อนนัก
จะลาไปพี่ขอลาก่อนละบังอ้อมควันจิตละเออไม่ยอดชีวิต ที่รักใครอยู่ดีเถิดนาละแก้วตาของพี่ขอจากน้องนี้ไปห่มผ้าไตรขอบวชเอาบุญและแทนคุณพ่อแม่ใช่บวชจนแก่อันลักกันไปเมื่อไรเกิดเป็นชายนี้ชั่วดีเลิศล้นต้องบวชเอากุศลละทุกคนไป
ไผเห็นแจ้งแสงพระธรรมสิใสหง
โอ้ย
ทำมาจูงให้จิตใจเที่ยงมั่นสัญญานั้นสิบ่หนี
หมดตอนถอนหายใจเอาไปกินกันแล้ว
เกิดชาตินี้ขอให้พี่ได้ครองสงฆ์ตามองค์พระสัมมาศาสนาเพิ่นวางไว้
เย้
ก่อนจะคิดเบียดแล้วมันต้องบวชเสียก่อนครองไตรจีวรจึงค่อยเบียดได้ถ้าเบียดก่อนบวชแล้วคนก็สวดว่าไม่ดีก็ให้น้องนี้จงโปรดเข้าใจ
เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้
ทีนี้แสนห่วงเอ
ไม่ต้องห่วงฮะวันนี้บวชแล้วไม่ต้องห่วงอะไรข้างหลังฮะ
อ เออเออ
บวชแล้วได้บุญ
ทีนี้แสนห่วงและพุ่มพวงของพี่กลัวน้องจะหนีไปหารักใหม่ขอให้ใจซื่อยึดถือธรรมันอย่าแปรอย่าพันอย่าเปลี่ยนดวงใจ ใครมาขอรักและแม่จงห้ามอาจ
แล้วก็สวัสดีไปยัง
อย่าชื่นอย่า
ทีมงาน เอฟ ซี วัยรุ่นหน้าเมืองคอนบุรีด้วยนะ
ลาย
ในใจน้องให้หมายปองแต่พี่
อ้าว ไปอีกแล้ว
คิดให้ดีอย่าไปมีไม่สู้
และขอกราบสวัสดีไปยังเสียตาม
น้อง ตรง ใจอยากโกงลงไว้
บ้านตะแกงนะฮะ
ให้มีชายคนเดียวเกี่ยวพันกันสั่นสู่
และอีกคนขาดไม่ได้นะครับผมเสียเก่งหูเหล็กนะฮะ
เด้อลา
หูเขาเหล็กจริงๆ
พรรษาสิศึกมาขอแต่ง
เบาๆเปิดไม่ค่อยได้เปิดได้ดังๆนั่งฟังในรถคนเดียว
เอ้ย ดอกน้อง
ไปนั่งอยู่ตรงนั้นให้ลั่นคองคืนสามทีเสียงดีไม่ดีช่วยกัน กล้องเพื่ออวยชัย เนาะ หน้าหันหน้าไปหาพ่อดูลูกดู เออ ไม่เปิดปาก คุกเขาแล้วเขาไกลๆพอดูลูก เออ กราบครั้งที่หนึ่งบนตักพ่อลูกกราบลงพ่อก็ลูกเวลาลูกกราบก็ลูบหลังให้ดา เออ นาคว่าตามลูกพ่อครับ ผมรักพ่อครับ อากราบครั้งที่สองลูก พ่อครับ ผมรักพ่อครับ ผมจะเป็นคนดีของพ่อครับ กราบครั้งที่สามลูก พ่อครับ ผมรักพ่อครับ ผมจะเป็นคนดีของพ่อ ขอบคุณที่ให้ผมเกิด ขอบคุณที่เลี้ยงผมมา ผมรักพ่อครับ หน้า มองหน้าพ่อแล้วหอมแก้มพ่อสักทีดูลูก อืม อ่านอนนุนตักลูกนอนนุนตัก นอนลงรับตาแล้วก็คิดไป ที่ว่าจะได้ พ่อจะได้กล่อมให้นาคนอน ช่วงนี้นะครับช่วยกันกล่อมให้นาคนอนอันนี้ให้พ่อกล่อมก่อน เขาบอกว่าพระคุณพ่อมียี่สิบเอ็ด พระคุณแม่มีสิบสอง นะครับ เอา ใจดีอย่าพากันหนีพ่อทิ้งไป ก็คนเดียวเลี้ยง ไม่ได้ หญิงและชายควรไตรตรอง พ่อนี้เงินไม่มี เนาะกราบครั้งที่สองแม่ครับ ผมรักแม่ครับ ขอบคุณที่เลี้ยงผมมา ผมจะเป็นคนดีของแม่ กราบครั้งที่สามลุกลุก แม่ครับ ผมรักแม่ครับ ผมจะเป็นคนดีของแม่ครับ ผมจะไม่ดื้อ ผมจะไม่มึน ผมรักแม่ครับ หน้า มองหน้าแม่
แล้วก็สวัสดีไปยังช่างเอแอร์ซิ่งด้วยนะครับผม
แล้ว
เออ
แล้วก็ทักทายเพื่อนนาคทุกท่านด้วยนะฮะ
อย่าเชื่อ
ที่มาร่วมบุญกุศลในวันนี้
ใจตามอย่าลงคนงาม จำไว้พี่บวชเป็นพระ
รอหน่อยรอหน่อยช่วงนี้
จากแก่ ของเลยที่กา
สามชาบ้านนอกไปก่อน
อง
ช่วงหน้าจัดตืดๆให้ฮะ
ไอพี่บวชเป็นพระ
รอเลยรอเลย
เป็นสงฆ์ใจนะพี่มั่นคง ไม่อ่อนไหว
เดี๋ยวช่วงนี้เอาใจโยมแม่หน่อย
พระนอง
<laughs>
หน้านี้เตรียมใส่บาตรพระที่ ทุกวันไป
ใจของน้องจะสนองชายอื่น
เอาสาวเสื้อขาว
กลาง
สายตูดหน่อยเร็ว
ไปเที่ยวเล่นกลางเว้นน้องจะลองหนี
ใครใส่เสื้อขาววะ
โอพี่นั่นเป็น
อาชูมือด้วย
ในใจใหญ่ไอ้นี้ ชาย ทำลายสัญญามัน
มันคิดถึงพี่เออ มันคิดถึงพี่ละคนดีนะน้องและพี่จะบนและพี่จะทองสวดมนต์ให้ก็ให้กุศลและจงโดนผูกพันให้อยู่คู่กัน ไม่ห่างไกลพี่ศึกพระมา จะพาน้องนี้ขึ้นวิมานชิ้นสีให้ชื่นหัวใจเออ
One two three let's go ชะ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 
ช่วงนี้ขออนุญาตส่งต่อในเบรกสองแล้วกันนะกล่าวสวัสดีไปยังเสียเก่งหูเหล็กด้วยนะครับผม มีเท่าไรใส่ไปให้หมดนะ กล่าวสวัสดีไปยัง เสียป๋องเจฟ้าและทีมงานเพื่อนนาคทุกท่านนะ วันนี้ใครมาอย่างเซียนคนไหนเมาแล้วเงียบส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว <laughs> สองมือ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 กระเป๋า
ดี เจ แบงค์ Remix.
Let's go ชะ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  เอวมาเอวมาใส่ตู้ใส่ตู้ one two three ไป ดีเจนึกอะไรไม่ออกก็นับแม่ง one two three นี่แหละ วันนี้เต็มที่ สำหรับงานอุปสมบทนาคก๊อตนะครับผมขอมอบให้พ่อและแม่
นั่งหอยขาเลยหอยขาลง เอารถลง เอานี่สมบัติ เอารถมาเรื่อยๆเลยครับ